มาแล้วนะคะพี่ยาขาอันนี้เป็นการเจาะเลือดครั้งที่สอง
อันนี้รอบสองรอบสองเพื่อจะได้รู้ว่าเลือดเราหลังจากกินกรีนไปหลังจากครึ่งชั่วโมงแล้วเลือดของเราเป็นยังไง
ว้าว
นี่ให้เจาะใหม่
รอบสอง ไม่จะดูอยากดูเก็บ
ไม่ถ้าไม่ได้ไม่ให้เจาะเนี่ยก็คือถ้าเจาะแล้วมันจะไม่ดีนะ
before after อ้าวเหรอ
ใช่
อ้าวมีงี้ด้วย
หมายถึงยังไงนะคะ
คือถ้ารอบแรกบอกว่าดีแล้วแล้วไม่ต้องเจาะ ไม่ต้องเจาะ
อ๋อ
แต่ถ้าเจาะแล้วมันไม่ดีแล้วกินกรีนเข้าไป
ใช่มันจะไม่ดี
อ้าว ก็เกี่ยวนี่
ถึงบอกแล้วไงว่าไม่ให้กิน
อ้าวเหรอ
ไม่ให้เจาะ ไม่เจาะก็คือรอบแรกดีก็คือพอแค่นั้นเพราะว่ามันเลือดมันจะดูแบบไม่สวยเท่ารอบแรก
ถ้าเกิดเราอยากเจาะได้ไหมอะคะพี่
สองม่วงสองซอง
นั่นไง
ไม่
นั่นไง
ไม่เข้าใจอ่ะ
อย่าไปนำเขาอย่าไปถามนำอย่างนั้น
เดี๋ยวถามนะ
ให้กินเอ็กโซสองซองเหรอ หมายถึงยังไง
เออลองม่วงสองซองไม่ได้ฟัง
พี่หรือว่าพี่จะกิน
ไม่เข้าใจใช่ไหมไม่เข้าใจใช่ปะ
นี่ไงเขาจะกินไง
ก็อย่าไปถามนำเขาแบบนั้น
อ๋อ พี่อยู่ที่ไหนปะเดี๋ยวจัดไป
ก็ตกลงแสดงว่าถ้ากินเข้าไปเนี่ยถ้ามันไม่ดี
คือไม่ดีเพราะว่าการที่เรากินเข้าไปมันจะดีท็อกซ์พวกสารพิษออกทางเม็ดเลือดแล้วเม็ดเลือดเรามันจะดูแย่กว่าเดิมนะคะ ถึงบอกว่าถ้าครั้งแรกดีแล้วอย่ากินอย่าเพิ่งกินเพราะถ้ากินเนี่ยมันจะทำงานแล้วมันจะหลั่งสารที่ไม่ดีออกมาทางเม็ดเลือดเราไงคะต้องใช้เวลาใช่
อันนี้เป็นเคสพิเศษนะคะปกติเราจะได้ยินว่า <laughs> ปกติเราได้ยินว่า before กินแล้วดีแต่อันนี้คือเลือดดีแล้วเพราะฉะนั้น
ก็คือถ้า before เลือดดีแล้วไม่ต้องพยาบาลบอกว่าไม่ต้องไม่ต้อง
เออ
ถ้าว่าครั้งแรกคือไม่ดีแล้วกินเอเจลเนี่ยมันจะช่วยได้
อืมแล้วถ้าเกิดว่าเลือดดีแล้วอย่างนี้ต้องกินเอเจลกรีนไหมคะ
ก็กินแต่ว่าถ้าสมมติกินแล้วมาตรวจเลยเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีไงคะมันจะขับพวกสารพิษออกมา
กินแต่ว่า
แสดงว่าโมเลกุลเลือดมันจะติดกันเป็นพืดอีกเหรอคะ
ใช่มันจะไม่สวย
แล้วถ้ากลับมันก็ไม่ไปดีท็อกที่มันตกค้างอยู่ออกมาดิ
แต่หนูก็อยากพิสูจน์เหมือนกันนะ เอามินไปอันนึงได้ไหมล่ะ
อยากกินซองม่วงอ่ะอะไรก็ได้คนละสองซอง
ของจองเลยอัพไลน์ช่วยเลยดิ
ไม่ได้พกมา
ไม่ได้พกมา
โรงพยาบาลไหนเนี่ยโรงพยาบาล
แล้วไม่บอกก่อนนะว่า
ตาของแม่เมื่อกี้ของแม่
ได้เดี๋ยวขอ staff ให้เดี๋ยวขอ staff ให้พี่แหม่มจัดการ
ขอสตาร์ทให้เดี๋ยวจัดให้อัพไลน์
เฮ้ย
เดี๋ยว
เพิ่งให้เขาไปเนี่ยหมดตัวแล้ว
เอ้า
After
ที่นี่ให้เขาไปแล้ว
ครับเดี๋ยวขอพิสูจน์คนนี้ก่อน
ขอ
พอเก็บตังค์แล้วอันละจ้ะ
นานๆ ก็อยาก
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
นี่เขาเก็บของแล้วนะ
จ้า
มาสองซอง
ของซองอัพไลน์ช่วยด้วย
พยาบาลที่สวยที่สุด
นะ
เจ้าหน้าที่ที่สวยที่สุด
โน่
รับเร็ว แป๊บนึง
เขารับแต่ซองอย่างเดียวเขาไม่รับอะไรเลย
สองซอง เขาเก็บของแล้ว
อ่า
นี่นะ
อันนี้จะแรงกว่าเพื่อนเพราะเป็นคิวสุดท้ายเอ้ย
ไว้เลย
เสียว
เหลือเราอีกคนนึงเลยอยากรู้
สะดุ้งที ก็อยากรู้เหมือนว่ามันแตกต่างกันยังไงแล้วเดี๋ยว
อันนี้พี่ยามีทานอะไรไปอย่างอื่นไหมคะนอกจากเอเจลกรีน
ไม่มีค่ะไม่มี
อันนี้หลังจากก่อนเจาะแล้วกินเอเจลไปประมาณกี่นาที
ก็เลย หลังจาก กินไปประมาณน่าจะ45 นาทีได้แล้ว
ว้าว
แต่อยากรู้เหมือนกันว่าอาการในลักษณะเป็นยังไงเพราะว่าพยาบาลว่า
เจ้าหน้าที่
ติดสินบนพยาบาล
น่ารักมากเลยค่ะ
นี่ทีมงาน
เอาโก
นี่ขึ้น YouTube แล้วนะคะพี่ขา <laughs> น่า
แทนได้
เอาคนละมือแล้วกันนะเมื่อกี้มือ
มีโกรซองเดียวได้ปะ
สู้ตายค่ะสู้ๆอ่ะเร็วสู้ๆมีโกรเหรออ่ะโกรกินแล้วหน้าเด้งนะ
เดี๋ยวเอาโกรให้เดี๋ยวเอาโกรให้ มีโกรให้อันนี้ไม่ต้องรีเลยหน้าเด้งเลย
หน้าเด้งนะ
เอามาเลยรออยู่
สมัครเลย
ได้ซองเดียวนะ
สมัครเลย
คือโกนเดียวได้เอ็กโซสองซองอ่ะ
เอายังถึงยังทำได้อยู่ไหนเอาให้เรียบร้อยก่อน
จริงค่ะ กำลังอยู่
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
เอาให้เรียบร้อยก่อน
อยู่ในนี้หมดค่ะ อีกนานเครื่องมันไม่
เอ๊ะแล้วพยาบาลชื่ออะไรอ่ะ
นั่นอยู่
ครับ
เจ้าหน้าที่
เดี๋ยวที่เก็บก่อนพอดีทีเดียวเลย
แล้วพยาบาลชื่ออะไร 052
ทำไมหรอ
แล้วจะรู้ได้ไงโทรมาใครเนี่ย
อ๋อกุ้งค่ะ
อ๋อ
กินแล้วหน้าเด้งหน้าใสจะ present ให้
คุณ คุณกุ้งนะคะ
กุ้งอย่าทำให้เกิด conflict กันดิวเคสเดียวก็พอดิวหลายๆเคสก็เกิด conflict กัน
ไม่ถ้าใครให้ดีแล้วโอเคแบบว่าคุณก็ไปทางนั้นไง
ดิวซะหลายเคสเชียว
วันนี้มีทางเลือกเยอะอ่ะ
นี่เป็นอาหารหลากหลายเลยนะร้านนี้นะ
เขาเลิกแล้ว
มาเร็ว
เขาเลิกแล้วพี่ติ๊กถ่ายต่อหน่อย
เรามา
โอ้เด็ก
ถ่ายต่อหน่อย
เดี๋ยวนี่เอาแบบไหนคะ
เป็น MC ถ่ายต่อ ซูมหน้าจอให้พี่เลิฟหน่อย
นี่ไงซูมเลย
โอ้ยสารโลหะหนักร่างกายเยอะมากดู
เมื่อกี้ก่อนจอดทำไมดีอ่ะ
ก็บอกแล้วว่า
เขาบอกแล้วเขาบอกแล้วไงว่า
มันจะดึงเอาไอ้นี่กินเอาสารตะกั่วสารพิษออกมาหมดเลย
มันจะดึงเอาสารไม่ดีออกมา แล้วมันยังไม่ได้ขับถ่าย
งั้นเราก็ไม่ควรกินกรีนสิ
เออ นั่นน่ะดิ
อ๋อถ้าดีห้ามกินไม่ดีก็กิน
ก็คือ
มันปรับ balance ไงจริงๆเอเจลมันปรับ balance อยู่